ไม่งมสนานเนาะเอาขึ้นมาครับผมได้อยู่ นี่ เกือบสิบอยู่นี่ มันมันมันอยู่ครับผมนี่ เนาะ แต่ว่าผมมีปลาใหญ่ครับผม เอาแต่ปลาเก็ดนี่เนาะ อันนี้อาจจะติดดินแน่นะครับเนาะ มันมันครับผม อยู่ โอ้ยขาว ข้าทั้งหน่วยเลยนะ พอได้อยู่เนาะ พอได้กินครับผม ครับ กินได้เติบอยู่ น่ากินแม่น้ำเพชรบุรีเนาะครับ ครับสวัสดีนานาทุกท่านเลยครับผม นี่ครับก็เลิกงานแล้วเนาะ มาหาหว่านแหเนาะ วันนี้ว่าสิหว่านกวมแล้วก็งมเอาเนาะ ว่าสิมันบ่ไปเบิ่งนำกัน เหยียบตีนแหครับผม เป็นปลาขาวครับผม เป็นปลาขาวครับ มันมันมันแต้มแรก อุ้ยอุ้ยหลุดมือ เป็นปลาขาวอีกแล้วครับผม อุ้ย แล้วครับผม เป็นปลาขาวคือเก่า นี่ครับผม มันมันมัน ได้มาอีกตัวแล้วครับผมเป็นฝูงเลยเนาะ นี่ มันมันมันครับ เอ้ย ตัวหน่อยครับผมนี่ มาอีกตัวแล้วเนาะนี่ แต้มครับผม ตัวหน่อย วันแบบงมเอานี่ ก็จะได้สัมผัสปลาเนาะ มาอีกแล้วครับผม โอ้แตกมันมัน เดี๋ยวเราหือขึ้นมาเลยดีกว่า ลงหมดเลย มาเบิ่งกันว่า สิมันปานไหน ครับมองนี้นะ โอ้ย โอ้ยมีแต่ขี้ตมครับผม โอ้ย มีหน่อยมีหลายปานไหนนะ มา ตัวเขาเหยียบนะ โอ้โห โอ้ยมันมีอยู่ครับผมครับ ปลาเต็มเลย แม่งมสนานเนาะเอาขึ้นมาครับผมได้อยู่ นี่ เกือบสิบอยู่นี่ มันมันมันอยู่ครับผมนี่ แต่ว่าบ่มีปลาใหญ่ครับผม เอาแต่ปลาเก็ดนี่เนาะ อันนี้อาจจะติดดินแน่นะครับเนาะนี่ มาเรียบร้อยแล้วเท้าขึ้นมากันได้ นี่ปลาหมอตะกับครับผมบ่เอาเนาะเอาแต่ปลาเก็ดครับ หมอตะกับเราบ่เอานี่ก็หมอตะกับครับ เอาแต่ปลาเก็ดแบบนี้เนาะใหญ่ๆนี่ เอาไปตากแดดทอดกรอบๆเนาะ แต่มาดามสิบกว่าตัวนี่นะครับเมื่อกี้ วานนี้นี่ ขึ้นอยู่เมียบเมียบอยู่เนาะคุณ กัดดีดีขึ้นคุณ มองนู่นไกลๆขึ้นเดี๋ยวเราลองไปวัน ขอบขอบกันดูครับมองหันนั้น มันจะมาครับผมตรงนี้ ลองดูลองดู ครับเห็นแวบแวบแวบ มันมันมัน เอามีฝูงปลาติดเลยเนาะ มองนี้ครับผมข้างหน้านี่จะลองวานดู เอ๊ะ เห็นปะ เอ๊ะเจ๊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 เลย เอ้ยนี่อยู่นี่อยู่ ตัวเดียวก็รอ โอ้ที่นี่ขาวๆอยู่นะ ตัวเดียวนะขาว แม่นบ่ ขาวตัวเดียวครับ โอ้ได้ปลาตัวเดียวก็รอ แต่ตัวเดียวครับผมนี่เป็นปลานี่เนาะมันมันมัน มาลองเบิ่งหมองนี้ครับผม เป็นปลาโดดเป็นปลาโดด ลองเบิ่งสิมันดูเนาะ วันนี้วันมาหลายกาบแล้วเนาะ บ่ท่านเจอแบบ เป็นติดสีครับแต่ปลาถือถือใหญ่เลย โอ้ย โอ้ย ขาวอยู่ขาวอยู่ เอ้ยแหนี่เดี๋ยวตะเพียนครับผมมาสองตัว ยังถึงเบ็ดมาอีกเลยปะ เป็นเบ็ดแค่จับ ไหนมาสองตัวครับผม นี่ สองแต้มสองแต้ม ปลาตะเพียนขาวสองแต้มครับมันมัน ลองเบิ่งหมองนี้ครับ เห็นปลาขึ้นจับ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 เนาะ เพื่อจะมันเลย ขาวอยู่ สองตัวครับผม ขาวแดง ขาวเป็นโตเลย ขาวเลย อือดู ได้อยู่ครับผม สามตัวอยู่สองสามตัว เดี๋ยวมาสามตัวเนาะ นี่ตัวนี้สีใหญ่ๆอยู่นี่ หมานมันหมานครับผม พอได้อยู่ ไอ้นี่ก็เอาเนาะมันหมานครับ ตัวประมาณครับผม ปลาตัวใหญ่ๆก็พอแล้ว โอ้ โอ้ แน่นอนนะ ปลานี่ขึ้นอยู่เนาะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นเป็นเนาะ เหมือนโดนปลาครับผม โอ้ได้ตัวเดียวเขาเหรอ ได้ตัวเดียว สองตัว ปลามาสองตัวครับผม แค่นี้เดี๋ยวมาสองตัวเนาะ ได้สองตัวครับผม สองแต้มเนาะ มันหมานครับสองตัวครับผมนี่ คลิปนี้พอได้อยู่เนาะ พอได้ปิ้งครับผม ครับ ปิ้งได้เติบอยู่ หากินแม่น้ำเพชรบุรีเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม